ติทันครับนะฮะอ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันนิดนึงนะครับ นะครับ เชิญครับสามนาทีแห่งชีวิตเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมปฐมพงศ์ธิติทันนะชื่อเอกนะครับ มาจากมหาลัย มหาวิทยาลัยศิลปากร นะครับ ระแวงตัวเลขข้างหลัง
ไม่ต้องไประแวงปล่อยมันวิ่งไป
โอเคครับ ก็ตื่นเต้นนะ
ครับ
ก็ ผลงานชิ้นนี้เป็น อ่าเป็นจุลินิพนธ์เป็นทีสิส จบของมหาลัย ตอนผมทำปีห้านะครับ คือปีสี่ของเพื่อนเขาทำเสร็จกันหมดแล้วเหลือผม ยังไม่จบ
ครับ
ครับ ก็ คราวนี้พอเพื่อนเขาจบกันหมดแล้ว รับปริญญาเพื่อนๆทุกคน ดีใจแสดงความยินดีกันผมก็เลย เหมือนได้ปรัชญาชีวิตอย่างหนึ่ง
อืม
ก็คือ การศึกษา ชีวิตของคนเราอ่ะมันเป็นเหมือนการเดินทาง อย่างหนึ่งนะแล้วก็การเรียนเนี่ย มันก็คือการเดินทางช่วงชีวิตหนึ่งของเรา ซึ่ง มันก็มีเป้าหมาย ในการเดินทางก็คือ คือคนทุกคนที่เรียนมหาลัยผมว่าแทบทุกคนก็หวังที่จะ ได้จบปริญญารับปริญญาเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต นะครับ ผมก็เลย แล้วตัวผมเนี่ยผมเรียนมหาลัย ผมก็เหมือนผ่านอะไรมาหลายอย่างนะฮะก็เรียนได้ A B C D E F W ครบหมดทุกอย่างนะ เที่ยวเที่ยวก็มีนะครับ เรียนดีบ้างไม่ดีบ้างครับ จบไหมก็ไม่จบได้ทำทีสิสงานก็ได้ทำก็คือ ชีวิตผมเหมือนผ่านอะไรมาไม่เหมือนชาวบ้านเขานะผมก็เลยอยากจะลองเอาประสบการณ์ตรงเนี้ย มาถ่ายทอด ออกมาในรูปแบบ การเดินทางโดยใช้ไอเดียการเดิน ชีวิตคือการเดินทางเนี่ย เอามาผสมผสานกัน เอามาต่อยอดให้มันเกิด มาเปรียบเปยเป็น symbolic นะฮะ ประมาณนี้ครับ
อ่าอยากขอบคุณใครไหมครับ
อ๋อขอบคุณนะครับ อาจจะนึกออกไม่หมดนะครับพ่อแม่ผม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปตามทาง Facebook ได้ฮะ อ่ะ
<laughs> ก็พ่อแม่ผมนะครับก็จริงๆก็ท่านก็ไม่ได้ช่วยผมโดยตรงนะแต่ว่า
เอ้ยช่วยช่วย
คือว่าเหมือนท่านเป็นกำลังใจให้ผม
อ่านั่นไง
นะครับคือผมท้อผมก็จะคิดเสมอว่าผมต้องเรียนจบให้ได้ เพื่อพ่อแม่
ครับ
นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่สอนผมมาให้ผม มี skill ในการทำงานมีทักษะมีความสามารถแล้วก็เพื่อนๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับเยี่ยม <laughs> นะฮะนี่ จากห้าปีทีเดียวนะครับ <laughs> เอาก็ก็ได้นะได้นะอ่าได้อยู่ได้อยู่เอาละครับมาท่านแรกเลยนะอยากฟังเสียงจากพี่สนก่อนเลยครับ
ของเรื่องของเอกนะครับในแง่ของบทเนี่ยก็คือดูง่ายคิดว่าทุกเพศทุกวัยจะดูไม่ซับซ้อนแต่ว่าสิ่งโดดเด่นของเอกคือในความง่ายเนี่ยมันมีความฉลาดฉลาดแล้วก็สร้างสรรค์ในตัวเรื่องอยู่สูงมากมีการสร้างสัญลักษณ์หรือ symbol ตลอดทางนะครับแล้วก็จุดเด่นคือไม่ได้พูดแค่การศึกษาแต่พูดถึงการใช้ชีวิตในอนาคตซึ่งรู้สึกว่าอันเนี้ยมันตกเขาเรียกว่า มันพลิกพลิกเรื่องของคนดูเหนือความคาดหมาย ว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่มันใหญ่มากกว่านั้นอีกอะไรเงี้ย แล้วก็ อ๋อ ส่วนถ้ามีโอกาสปรับปรุงงานชิ้นนี้นะครับพี่เสริมนิดก็คือช่วงกินเหล้าพี่รู้สึกว่ามันดูง่ายไปหน่อยในการที่จะลุ่มหลงเนี่ยหรือไม่งั้นก็ระหว่างทางที่มันเรียนรู้มันได้ดาบได้อาวุธเนี่ยไม่งั้นถ้ามันกินเหล้าทุกครั้งที่กินเหล้ามันจะได้ดาบเรืองแสง แล้วมันรู้สึกเฮ้ยยิ่งกินยิ่งสนุกยิ่งมีอาวุธมากขึ้นแต่สุดท้ายอาวุธที่มันได้มันปราบอะไรไม่ได้เลยอาวุธก็พังหรือหายไปมันจะทำให้ช่วงนี้ดูมีความหมายมากขึ้น นะ
ก็กลับไปปรับแล้วก็ส่งมาประกวดปีหน้า นะครับได้ไหมพี่รัฐ <laughs> พี่รัฐว่าไงครับสำหรับเรื่องนี้ครับ
ที่เห็น คือตอนที่ดูความรู้สึกแรกที่ดูเรื่องนี้ครับรู้สึกว่า จังหวะมันจบแบบวัยรุ่นมาก น่าจะ น่าจะโดนใจคนในวัยเดียวกันกับเขาเลยครับ ทีนี้ ส่วนที่โดดเด่น ของงานชิ้นนี้ที่เห็นก็คือ เอ่อเขาทำเป็น ทรี ดี อะครับแต่ว่าเลือกเลือกจะใช้ภาพแบบ ภาพ ภาพแบบเงาอะครับ ซึ่งผมว่ามัน มันดูมันทำให้งานมันดูน่าสนใจในแว็บแรกที่มองเห็นปุ๊บแบบเออภาพน่าสนใจดี ถึงเราจะเลี่ยงเรื่อง reference ไปนะครับก็ถึงยังไงก็ตามมันมันก็เหมาะสมกับกับวิธีการเล่าของเขาอยู่แต่ที่น่าชื่นชมที่สุดของของเรื่องนี้คือผม ผมชอบการออกแบบ ออกแบบบอสนะครับออกแบบตัวร้ายที่เขาเจอแต่ละตัวมัน มันมีสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงสิ่งที่เขาต้องเจอในระหว่างเรียนด้วย แต่ถ้ามองมากกว่านั้นครับผม ผมชอบการดีไซน์ที่ว่าสุดท้ายแล้วอะตอนที่เราเรียนเราอาจจะเรียนแบบวิชาเดียวใช่ไหมครับอ่ะฟิสิกส์แล้วก็สู้กับข้อสอบฟิสิกส์ คณิตคณิตแล้วก็สู้กับข้อสอบคณิตสังคมก็สู้กับข้อสอบสังคมแต่ไอ้ตอนที่เราจบไปจริงๆอะ คือบอสมันไม่ได้มาทีละวิชาเราเราไม่สามารถจะตั้งตัวได้มันคือไอ้การรวมๆกันนี่แหละ ซึ่ง ซึ่งมันมันน่าสนใจดี ครับ